ฮัลโหลครับคุณลูกค้าครับเอารถมาทำแอร์ใช่ไหมครับ
อ๋อว่าพอดีว่าแตรมันไม่ดังค่ะพี่ช่วยดูให้หน่อยนะคะ
แต่ไม่ดังเหรอครับ
ใช่ค่ะ แตรไม่ดังค่ะ
โอ้ ไม่ได้แอร์แอร์เย็นดีไหมครับแอร์เย็นไหม
แอร์เย็นปกติเลยค่ะพี่มีแค่แตรนี่แหละค่ะเสียงมันไม่ดังเลยค่ะ ดูให้หน่อยนะคะเพราะว่าพอดีต้องใส่รถด้วยอะค่ะ
เออ เดี๋ยวผมจะรีบดูให้ให้นะครับพอดีช่างหยุดเยอะวันนี้ อาจจะช้าหน่อยครับอาจจะเย็นๆเลยนะครับ
อ๋อได้ค่ะพี่รบกวนดูให้หน่อยนะคะ
อ๋อครับครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะโทรไปแจ้งนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้